ตื่นเต้นแล้วเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆนะมันไม่ใช่ว่าจะหาแบบนี้เล่นเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้มันเป็นทั้งความตื่นเต้นทั้งความสนุกทั้งทีมเวิร์กเหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่งตลอดเวลาตื่นเต้นทุกทุกฉากเลยสุดยอดมากครับที่นี่
สนุกมากที่สำคัญนะทุกคนได้ออกกำลังกายแบบสุดๆเลยอ่ะแขนนี่คือแบบโอ้โหหมดแรงกับการเล่นในเกมนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยแนะนำให้มาเล่นที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
ได้ลองแบบยิงซอมบี้จริงๆพี่แล้วก็ได้แบบ support กันในทีมด้วยเนาะนะครับแล้วก็แบบได้วางแผนใครอยู่ตรงไหนบ้างวันนี้ค่อนข้างตื่นเต้นพี่และสนุกมากจริงพี่เนาะนะครับไว้ไว้โอกาสหน้ากลับมาเล่นแน่นอนครับ
มาเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยโหบันเทิงมากๆครับเป็นกิจกรรมใหม่ที่ได้ความตื่นเต้นครับ แล้วก็ได้ความแปลกใหม่นะครับผมเล่นแล้วก็อยากเล่นอีกอ่ะคือจบแล้วอยากเล่นอีกรอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
สมจริงทุกอย่างเลย โดยเฉพาะการขึ้นลงลิฟต์อะไรเงี้ยหวาดเสียวมาก แล้วก็มีเกมหลากหลายให้เล่นด้วยนะคะ มาเล่นกันเยอะๆนะ
สนุกมากๆ มันเหมือนจริงมาก แล้วก็คือเล่นไปอ่ะตอนแรกนึกว่าจะมึนหัวด้วยเนาะแต่พอเล่นไปจริงๆโอ้โหโคตรมัน จังหวะแบบขึ้นฮอ จังหวะยิงซอมบี้นี่คือแบบเต็มครบรสมากนะอยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันเยอะๆครับ